คุณแม่เดินไกลไหมอะหิวแล้วอะ
อุ้ยชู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 เตือนคุณผู้ชมเลย ร้านนี้ช่วงเที่ยงอย่ามาคนเยอะมาก แล้วที่จอดรถนะลูกนู่นอยู่ทางนู้นนู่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 นนี่อย่าได้มาเลยนะคะ
งั้นไปร้านหนึ่งดีกว่าไหม
แน่น ไม่ มันยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุไง ถ้าเกิดว่าคนเยอะแสดงว่าร้านนี้อร่อย แล้วร้านนี้นะแปลกมากเลยลูก ตั้งใจเลยนะเขาบอกว่าร้านเขาเป็นร้านบะหมี่ ตั้งใจจะมากินบะหมี่มาแล้ว ปรากฏว่ากินข้าวผัดมะลิตยูข้าวผัดช็อกโกแลตอ๋อนี่ไงถึงแล้ว ร้านในตำนานเหล่ากุ้ย นี่คือรถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กคือ
อันนี้
signature ของร้านเขา
อันนี้ยังขับได้ไหม
ขับไปไหนล่ะลูก แต่เดิมทีร้านนี้เนี่ยนะ ตอนแรกเริ่มเนี่ย เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชีวิตเขาเริ่มต้นจากการขายข้าวต้มปลาในรถตุ๊กตุ๊กนี้ เริ่มต้นขายบะหมี่ในรถตุ๊กตุ๊กนี้ สิบเก้า ปีมาแล้ว ปัจจุบันมีเมนูเยอะแยะหลากหลายมาก ไม่ได้มีแต่บะหมี่นะคะ มันอร่อยแล้วมัน มาลูกเข้าไปดีกว่า แม่เคยมาแล้วนะร้านเนี้ย สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ดีโด แม่มาถึงโพสต์เลยนี่เฮียบาเต็ง
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
เฮียชื่อบาเต็งจริงๆเหรอฮะ
เอาเป็นชื่อเล่นนะฮะ
ทำไมชื่อมันน่ากินอย่างนั้นน่ะ
สมัยก่อนผมขายข้าวต้มปลาก็ต้องทำบาเต็งใส่ข้าวต้มเขาเรียกเขี่ยบาเต็งเฮียบาเต็ง
อ๋อเฮียบาเต็งเพราะว่าข้าวต้มปลาเราไม่เหมือนที่อื่นมีบาเต็ง
อ่าครับ
ขายอยู่ตรงไหนอะเฮียคะ
ขายอยู่ถนนเนี่ยนะเป็นเจ้าแรกเมื่อก่อนนี่
แต่ก่อนเงียบสงัด
อ่าเงียบมันเป็นถนนตัดใหม่ไม่มีใครขายของ
ถึง
แล้วก็แล้วก็พี่ขับรถตุกตุก
อ๋อไม่คือขี่มอไซค์อะ
เอาเมื่อกี้โม้กับลูกไว้ว่าเฮียนะขับตุ๊กตุ๊กมาขายแ
<laughs>
อ๋อ
ล้วตุ๊กตุ๊กมันมาไงคะ
ไปเห็นสำล้อเขาจอดทิ้งๆไว้ก็เลยเอามาซ่อมทำรถก๋วยเตี๋ยว
อืม
เป็นคนสร้างสรรค์เนาะครีเอทีฟเนาะเฮียเนี่ยไม่ธรรมดานะเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยหนุ่มๆเขาก็เดินมาถามเฮียไปเที่ยวถามผู้ชายเขาว่าเฮ้ยไข่เดียวไข่คู่
อ่า อ๋อเป็นชื่อก๋วยเตี๋ยวฮะเมนูก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ไข่เดียวก็ไข่ฟองหนึ่งไข่คู่ก็สองฟอง
หรอ ร้านนี้โด่งดังครั้งแรกมาจากข้าวต้มแล้วก็มาก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านตอนแรกชื่อว่าร้านอะไรฮะ
เพื่อนเขาตั้งให้ฮะเหล่ากุ้ยแปลว่าผีแก่นะคำว่าผีแก่นี่คนจีนเขาจะได้เรียกแบบว่าไม่ค่อยสุภาพเรียกจิกหัวเก๋าแก่อะไรอย่างนั้นนะแก่วิชา
อ๋อเหรอแล้วเราก็ยอมเพื่อน
ก็เขาเรียกมาอย่างนั้นก็ต้องยอมรับสภาพฮะ
<laughs> แต่ตอนนี้เนี่ยร้านเฮียเนี่ยความโดดเด่นของบะหมี่ตอนนั้นเนี่ยอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
อันดับหนึ่งจริงๆแล้วผมขายบะหมี่ปูก่อนข้าวต้มปลาแล้วบะหมี่ปูปรากฏว่าขายติดมหาลัยเอแบคคนเขาไม่กินบะหมี่ปูอะไรอย่างงี้เขาไม่ชอบเขาจืดเขาเลยบอกว่าใส่ไข่อะไรได้ไหมกลายเป็นเป็นไข่เดี่ยวไข่คู่เลย
อ๋อเหรอ อ๋อเราก็ใส่ไข่ตามใจเขาอะเนาะเนี่ยดูหน้าตา
อ่า
เฮียขาบะหมี่ในจานเนี้ยชื่ออะไรเมนูเนี้ย
ก๋วยเตี๋ยวไข่เดี่ยว
ก๋วยเตี๋ยวไข่เดียวหนึ่งไข่
ฮะ ไข่ไข่
แล้วก็นี่มีบะเต็งด้วยหรือหมูแดง
อ่าเป็นหมูแดง
ชามนี้เท่าไหร่คะเฮีย
อันนี้หกสิบฮะ
หกโอ้ยคุ้มอุ้ยเฮียปีนี้มันปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฮียเปิดร้านมาทั้งหมดสิบเก้าปี
อ่าใช่
เฮียเล่าเคล็ดลับหน่อยได้ไหมอะไรมันทำให้ร้านเราเนี่ยมันยืนหยัดอยู่มาได้สิบเก้าปีอะค่ะ
เราก็ต้องปรับตามสภาพปรับตามลูกค้านะเพราะว่ากลุ่มลูกค้าเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรามองเห็นแล้วว่าลูกค้าวัยรุ่นมันเยอะแถวเนี้ยก็เลยปรับมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไข่เดี่ยวก๋วยเตี๋ยวไข่คู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอาหารจานเดียวเสริมขึ้นมามีข้าวเมนูแปลกๆข้าวดาวพระศุกร์มฤตยูอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ่า อ่า ข้าวช็อกโกแลตอ่ะ
ใช่ช็อกโกแลต
คืออะไรข้าวช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตมันเป็นชื่อเรียกผู้หญิง
ทำมาหากินสมัยผู้หญิงกลางคืน
แบบว่าฮะ อ่าเขาเรียกนางช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแทนที่คนจะตั้งชื่อผัดผงกะหรี่ใช่ไหมเราก็ชื่อช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย
นะ อืม แล้วเส้นบะหมี่เนี่ยเฮียมันโดดเด่นหรือว่าเฮียแบบทำมาหรือว่าไปรับมาจากอะไร
ทำเองไหม
เราเราไม่ได้ทำเองแต่ว่าสั่งโรงงานพิเศษทำให้เส้นเล็กลงปรากฏว่าลูกค้ามากินแล้วก็บอกโหเหมือนบะหมี่ฮ่องกงเนี่ยไปกิน
อ๋อ
เออมันฮ่องกงเยาวราชเลยเฮีย
อ่ะ
ตอนที่พี่ปรับใช่ไหมคุณพูดมาแบบอุ้ยอันนี้รสชาติไม่แบบไม่เหมือนกันแล้วอะไรอย่างนี้
มี บางคนเขาว่ารสชาติเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างร้านอาหารมันจะเจอรสไม่ใช่เพี้ยนหรอกบางทีเราปรับเอง
แต่มีคนใส่กล่องเสิร์ฟอาหารด้วยไหมครับกล่องไหน
ใช่ใช่ใช่ก็
เออยุคนึงอ่ะร้านเฮียเขาเด็กเสิร์ฟใส่เสื้อเกราะ
ครับ
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นเฮีย
ก็ ตอนนั้นมันขายบะหมี่อะไรหลายอย่าง
เออ
ลูกค้าเยอะฮะ
อ๋อ
แล้วเข้ามาเขาสั่งไม่ถูกเราก็เลยจะสื่อว่าเรานี่โตมาจากบะหมี่อัศวินเป็น
อ่า เฮียเอาชุดเกราะมาทำให้คนจำว่าเมนูเด็ดของที่เนี่ยมันบะหมี่อัศวินได้ไม่ต้องงง
อ่า อ่า ใช่ เป็น
คนมาร้านก็นึกเอ้ยนั่นไงมากินบะหมี่อัศวินอัศวินยังไงคนเสิร์ฟใส่ชุดอัศวิน
ใช่
โอ้โห
มาร้านเฮียนี่นะอยากจะกินบะหมี่บางทีตั้งใจมาไม่ได้กินเพราะเมนูอื่นมันดึงดูดใจมีเยอะแยะมากมายเด็ดๆทั้งนั้นเดี๋ยวไปสำรวจกันดูค่ะว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาร้านนี้บ่อยกันไหมคะนะฮะ
อุ้ย
บ่อยค่ะ
อันนี้สั่งอะไรไปครับ
เอ้าหมดแล้ว
อันนี้หมดแล้วเขาสั่งดาวพระศุกร์ทะเล
หมดแล้ว
ส่วนอันนี้โกยซีหมี่ค่ะ
แต่นี่เขาร้านบะหมี่ทำไมพี่ไม่ทานบะหมี่เขาล่ะฮะ
ก็เคยทานบะหมี่ค่ะ แต่ว่าเขามีอาหารหลากหลาย ก็เลยลองชิมอย่างอื่น
อืมแต่ เปลี่ยนไปบ้าง
ค่ะก็อร่อย ส่วนใหญ่ก็อร่อยเกือบทุกเมนู
ครับ
เชื่อแล้วค่ะว่าอร่อยเพราะพิสูจน์แล้วว่าเกลี้ยงเลยขอบคุณนะคะขอบคุณพี่กระทานคุยที่
อันนี้จานเยอะเยอะนะครับวันนี้สั่งอะไรไปบ้างอะครับ
เยอะเลยเยอะเลย
อ่า
จริงๆเป็น
อ๋อ
กุ้งผัดสตอค่ะผัดผักบุ้งค่ะอันนี้ที่ <laughs> ไม่มีหลักฐานแล้วเป็นข้าวหมูทอดแล้วก็ผัดกะเพราค่ะ
โอ้
นี่บ้านนี้กินเหมือนกินเหมือนกินข้าวต้มเลยเนาะเหมือนกินมื้อเย็น
อันนี้
ครับใช่
นะเนาะ
อยากรู้ว่านี่กินไปประมาณกี่นาทีแล้วนะครับ
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้วน่าจะได้
อ่าอุ้ย ดีนะตอนนี้น่ากินแล้วอ่ะหิวแล้วอ่ะ
นี่เขาเป็นกับข้าวกับก็มีแล้วเป็นจานเดียวก็มีเนาะมาบ่อยใช่ไหมฮะร้านนี้
มาบ่อย
มาบ่อยโอ้ยเรานี่มือใหม่เลยนะแต่จริงๆถ้าน้องไปนั่งข้างหลังมีรูปพี่อยู่ข้างหลังด้วยนะแล้วพี่จำไม่ได้ว่าเคยมาร้านเขาดูหนูดิ เสื่อมมากเลยขอบคุณนะคะทานให้อร่อยค่ะ
เออ คุณครับคุณครับ
ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว สนับสนุนโดย Wonder Smile Bamboo Mouthwash
อุ้ยอันนี้กินไม่ได้ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายแล้ว อันนี้มาร้อนๆเลยเขาเรียกว่าอส่วนเป็นสูตรแบบภัตตาคารเลยนะเขาบอกว่านี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าร้องเรียกมาแล้วเฮียก็จัดให้เฮียยังไม่มาเรากินเลยลูก
มีเสียงอะไร คุณระวังมันร้อนนะแม่
แม่รู้จักเมนูนี้อส่วนหอยนางรมเนี่ยลูกต้องกินอย่างนี้
อุ้ยนี่ไงคุณแม่โอ้โห
โอ้ยนั่นแหละเฮียมายังเอาเฮียมาแล้วเฮียเชิญเลยค่ะเจ้าของยังไม่มาเรากินก่อนเลยอ่ะ
โอ๊ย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 นี่น่ากินมากเลย
อ่า
อร่อยป่ะล่ะอร่อยป่ะนี่นี่นี่อันนี้ก็
อันนี้อันนี้เป็นเมนูต้มผู้กองนะฮะเมนู
อืมต้มผู้กองมาแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากครับ
แนะนำ
อุ้ยเฮียน่ากินจริงๆนี่สั่งก๊อปปี้ตามเขาเลยนะที่เขาสั่งตามโต๊ะเมื่อกี้ที่ไป
นะ
เออ
ครับ
สำรวจมาแต่ว่าตัวเด็ดก็คือข้าวผัดมะลิตยูหน้าตามเป็นยังไงฮะ
ใช่
อันนี้นะฮะข้าวมฤตยูเป็นกะเพราไข่เยี่ยวมาผัดแห้งๆนะฮะรส
โอ้ เหรอ
จัดหน่อยนะ
แล้วเป็นกะเพราหมูเหรอเฮียแล้วมีอะไรอีกฮะ
กะเพราหมูกะเพราหมูอันนี้
อีกอันนึงข้าวผัดช็อกโกแลต
ข้าวช็อกโกแลตคล้ายๆข้าวไข่ข้นปูนะฮะ
อ๋อ อ๋อแต่ในนั้นจะมีไอ้นั่นผงกะหรี่
เป็นใช่ครับ
สองเมนูเด็ดอ่ะลูกเอาไว้ตรงนั้น
ฮะ
ครับครับครับ
ตัวนี้ก็เห็นมีอยู่โต๊ะหนึ่งสั่งเบิ้ลเลยอ่ะ
เออใช่
อันนี้อันนี้เป็นข้าวผัดคะน้าปลาเค็มแต่ว่าเป็นกรอบฮะ
มีเป็นแบบข้าวผัดก็จะมีด้วยแต่อันนี้ไม่ใช่เป็นข้าวผัดนี่เป็นกับข้าว
ฮะกับข้าว
อันนี้ครับ
อันนี้อันนี้เป็นไข่พะโล้โบราณนะอันนี้ไก่แช่เหล้า
ไก่แช่เหล้า
เป็นไก่บ้านนะไก่พื้นบ้านอันนี้เป็นกุ้งทอดเกลือนะอันนี้ไข่เจียวปู
อุ้ย
ตัวนั้นซอฟต์พาวเวอร์นะเป็นไข่เจียวปูฟูใหญ่ยักษ์นะฮะแล้วตัวนี้ทำไมเมื่อกี้เฮียมาเสิร์ฟอะทำไมเขาดูมียศตำแหน่ง
ฮะ นะ อันนี้เป็นต้มผู้กองฮะเป็นต้มผักกาดดองแล้วก็มีรสเผ็ดหน่อยแล้วก็คนมาเรียกร้องให้ทำก็เลยลอง
อ๋อ ลองทำดูเนาะ
ลองทำดู
มันไปนานเรื่องอันนี้ครับ
ตับโอ้โหดูดีมากเลย
ตับ ตับกระเทียม
ลิเวอร์อันนี้
ตับกระเทียมเป็นต้องใช้ตับแป้งนะ
แล้วตับของเฮียนี่หนาอย่างนี้นะจะบอกคุณผู้ชมว่าของร้านเฮียเนี่ยคือมันเหมือนอารมณ์ภัตตาคารมากเลยอะนึกไม่ถึงเลยว่าเข้ามาในร้านแล้วจะเจออย่างนี้ค่ะทั้งหมดในร้านมีกี่เมนูคะ
ตับกระเทียม ครับ โหน่าจะห้าหกสิบเมนูนะ
ห้าหกสิบเมนู
โอ้โห
อ่า
เนาะ
มันอย่างนี้ไหมครับอันที่มาจาก North อันที่มาจาก South แต่คุณแม่
ไม่เลยเฮียเป็นแบบตามสั่งมั่งอะไรมั่งแล้วก็เหมือนภัตตาคารเหมือนกับรีสอร์ทใหญ่ก็มีมีความหลากหลายอย่างที่จับต้องไม่ได้ว่าเฮียจะเอาทางไหนแต่ว่าทุกอย่างอร่อยหมดแล้วโดดเด่นทำตามใจลูกค้า
อ่า ครับ
อุ้ยอยากรู้ว่าถ้าพี่ adapt เยอะขนาดนี้พี่มีเมนูเพิ่มอีกมีไหมครับ
ก็ก็มีฮะแต่
พี่คิดว่า
ยังต้องดูพลังว่าจะทำไหวหรือเปล่า
เออแบตจะหมดแล้วนะเฮียน่ะเฮียไปดูลูกค้าไหม
ครับ ครับ
ลูกค้าเยอะไหมฮะกลางวันเนี่ย
ก็กลางกลางวันก็ยังได้อยู่นะ แต่ว่าช่วงช่วงเย็นๆนี่ลูกค้าไม่ค่อยกล้ามา เพราะว่ารถมันซ่อมถนนนะฮะ
อ๋อเปิดถึงเย็นเลยเหรอฮะ
ฮะโหถึงสี่ทุ่มฮะ
โทรมาถามพิกัดที่จอดรถอะไรต่างๆเฮียได้ที่ไหนคะ
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หก สาม แปด หนึ่ง แปด ฮะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หก สาม แปด หนึ่ง แปด
โทรกันเข้ามาถามเลยมื้อเย็นเนี่ยนะคะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถนนเสร็จปุ๊บนะลูกเอ้ยเฮียไหลมาเทมาเนาะ
ครับ
โอ้มาทุกมือเลย
เดี๋ยวลองชิมหน่อย ข้าวผัดมะลิตยูเฮีย
อุ้ยแต่อันนี้อร่อยมากเลยชอบมากเลย
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับลูกค้าก่อนนะครับเชิญ
ได้
ตัวไม่อยู่ไม่เป็นไรทิ้งอาหารไว้เดี๋ยวเราจัดการเองค่ะ
ตามสบาย ครับผม
แม่กินเมนูนี้ไม่หยุดเลยอะแม่
อันนี้คืออส่วนลูกชอบใช่ไหมเหมือนชีสใช่ไหมอันนี้เป็นสูตรภัตตาคารนะคะแล้วก็มีคนเนี่ยรีวิวกันเยอะมากเพราะฉะนั้นมาสั่งเมนูนี้ก็เยอะเดี๋ยวแม่กินนะ
นี่อร่อย อืม
เอามาดูตับค่ะตับเนี่ยมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เด่นดังมากหนูแม่ชิมดูว่าอร่อยไหม
ครับเดี๋ยวผมจะชิมไข่อันนี้ครับทำไม
อืม เฮ้ย ตับเฮียไม่ธรรมดาลูกลูกต้องกิน
ฮะ
อืม
ขอขออันนี้ขอครับ
นอกจากนุ่มนะคะมันข้างในนุ่มแล้วข้างนอกกรอบแล้วก็รสชาติเนี่ยซึมเข้าไปในตัวของตับอร่อยมากข้าวผัดมะลิตยู
ไม่ใช่
คนสั่งกันนัก
ชิคเก้นไหม
ตับหมู
อ๋อ
อันนี้คือข้าวผัดมะลิตยูค่ะความโดดเด่นจะมะลิตยูขนาดไหนดิฉันว่าต้องเผ็ดแน่นอนเลย
อืมแต่คุณแม่ลองไข่นี่
อร่อยป่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะตับกะอร่อยมากเลยอ่ะมันเค็มๆอ่ะ
อร่อยเนาะ
อืมเค็ม
วิธีการทอดของเขาดีมากข้าวผัดมะลิตยูก็อร่อยดูดิดูดิดูดิ
ๆเช็คลองไข่ในไข่นี่มันตอนที่ผมตักตักไปใช่ไหมตรงเราก็ตักในนี้ไปอ่ะมันแข็งๆอ่ะ
มันเป็นไงบ้าง แม่ลองสิเขามีไข่พะโล้เซเลบเนี่ยนะหม้อหนึ่งต้องที่หนึ่งต้องหลายร้อยบาทเดี๋ยวลองดูซิของเฮีย
อืม หวานมากเลยอ่ะแต่ปกติผมกินไปเมื่อกี้มีแบบเม่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวานด้วยแต่อันนี้เม่นเม่นอะไรแบบแบบหวานแล้วแล้วก็รสชาติดีแล้วก็กลิ่นดีอ่ะคุณแม่
ลูกอย่าหลายใจนะเพราะลูกต้องติดดาวให้นะว่าทั้งหมดในทุกเมนูเนี้ยลูกชอบอะไร
โอ้โหอันนั้นยากเลย
ยากไหม
ต้อง ต้องเลือกเฟรดไม่ได้ต้อง
ไข่พะโล้เขาก็ไม่อายใครเลยนะเฮ้ย มันแข็งแบบเขาเรียกอะไรนะแข็งนอกนุ่มในอ่ะ
อืม
อืม ไข่พะโล้ค่ะ
ก็อยากกินอะไรเอาอันนั้นแค่
ต้มผู้กองเราต้องตักใส่ช้อนต้มผู้กองเนี่ยมีกระดูกหมูอารมณ์เหมือนเล้งเออแล้วก็มีหมูบดนะฮะ
ลูกกาแฟ
แล้วก็อันนี้เป็นลูกชิ้นอยากจะรู้ว่ารสชาติน้ำเขาเป็นยังไงเดี๋ยวดูซิอุ้ยมีพริกด้วยเดี๋ยวลองดูว่าอร่อยไหม
ใช่น้ำปลาดุกมันเล้งเลย
ไม่เปรี้ยวจัดเนอะ
อุ้ยกำลังดีไม่เพี้ยวเลยมันเผ็ดอ่ะแล้วก็หวาน
อร่อยอร่อย มันเผ็ดแบบไม่เผ็ดแรงด้วยอ่ะลูกลองข้าวผัดช็อกโกแลตสิ
ข้าวผัดช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต อืมเข้าใจละมันไม่เหมือนไข่ข้นธรรมดาเพราะว่ามันหอมกลิ่นผงกะหรี่แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับผัดผงกะหรี่แต่ก็มีเป็นแบบการผสมผสานระหว่างไข่ข้นกับผงกะหรี่นะฮะ
รสชาติมันเคอรี่เลยแต่มันรู้สึกว่าเคอรี่แห้งๆใช้ได้เมนูมากเลยนะ
ลูก ติดดาวได้ยัง
ยังเลยครับต้องลองอันนี้ด้วยยังไม่กินอะไร
ลองลองลอง
ผมผมชอบเส้นแบบอย่างเงี้ย
อันเนี้ย เอาลูกลุยเลย
อุ้ยอย่างนี้ก็กิน
แม่ชอบจิ้มอย่างนี้
อันนี้ไม่เผ็ดเลยอ่ะสบายมากเลย
มาดู
น่ากิน
ไข่เขาดีกว่าขนาดว่าตักมาต้องนานแล้วนะอันนี้นานมากเลยนะที่เรามารอเฮีย
ข้างนอก
เขาคือไข่เจียวปูปูเป็นปูอ่ะ
อันนี้ one whole crab เลยไหมคุณแม่คุณแม่คิดว่า
ใช่
อืมอร่อยแล้วกินกับอันนี้แบบอร่อยขึ้นเลย
เนื้อแน่นเนื้อแน่นเนื้อแน่นปูสด
อืม มันมัน มันเค้กเลยอ่ะมันเค้กปูเลย
ลูกแม่กลัวเมาอ่ะลูกกินไก่แช่เหล้าให้ได้ไหม
ฮะมันมีเหล้าอ่ะครับอืม
แช่เหล้า
ตอนแรกผมคิดว่าอันนี้มันมันแบบข้าวมันไก่แต่ไม่ใช่
อืม
อันนี้รสชาติมันเปลี่ยนแต่งการเลยอะไม่เคยกินเลยงั้นผมไม่เคยกินเลยแต่อร่อยมากเลย
เนาะ อ๋อมันจะเป็นความเป็นเหล้าด้วยเออหอมหอมมันเป็นเหล้าจีนอ้าวลูกชิมไปถึงไหนแล้วผักดูสิกรอบไหม
มันแบบ อืม อันนี้เหรอครับ
เขาบอกว่าเป็นคะน้าปลาเค็มนะลูก
ไม่เชื่อ
จะบอกว่าความเด็ดของเฮียก็คือเขาเอาแบบปลาเค็มเนี่ยค่ะมายีจนแบบเป็นฝอยๆๆๆแล้วเอาไปทอดก่อนอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืมวิธีการกินนะครับให้คุณแม่อธิบายแล้วก็ไอกินหมด
มันจะดีเหรอลูกอืม
ไม่มีแล้วก็คุณแม่กินคุณแม่พูดไปผมไปไอก็กินไป
อืม ต้องบอกว่าของเฮียเนี่ยอร่อยให้ดาวยากมากดูปลากระพง
ปลาดูข้างในนุ่มมากเลยเนาะ นี่ไงอะไรผมบอกอ่ะข้างในนุ่มมากเลยแล้วข้างนอกก็แบบไม่กรอบแต่แบบข้างนอกกับ
เป็นไง เนาะ
the skin อร่อยมากเลยอะมีกลิ่นอ่ะ
เออเออเป็นเรื่องของ
มีกลิ่นที่เขาทำไปไม่รู้ยังไง
เป็นการเล่นไฟเป็นการแบบความชำนาญของเขานะเอางี้เราต้องให้ดาวแล้วลูกเราจะให้จากสามสองหนึ่ง
อืม อย่างนี้เลยเหรอ
เพราะว่าแม่ไม่สามารถให้ชนิดเดียวได้เลยเพราะว่าเมนูเขาหลากหลายแล้วอร่อยอันดับสามของชู่คือ
อันนี้ครับ
อ้าวชื่ออะไรข้าวช็อกโกแลตอันดับสองคือ
อันนี้ครับผักใช่ใช่
ผักคะน้า
ใช่ที่กรอบๆใช่
ผัดปลาเค็มอันดับหนึ่งของชู่หยุดอย่าเพิ่งบอกคุณแม่นะคะสำหรับอันดับสามนั่นก็คือตับค่ะอันดับสามเลยนะอร่อยมากทำยากเนาะและอันดับสองนั่นก็คือพอมอุ้ยอร่อยมากและอันดับหนึ่งของชู่และแม่ท็อปดูเราชี้นะคะอันดับหนึ่งของเรานั่นก็คือ
อ้าว
พอม
<laughs>
ไม่ได้นัดกันนะ อันดับหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่หลาย ๆ คนมารีวิว นั่นก็คืออส่วน
อร่อยมาก
ซึ่งของเฮียเนี่ยบอกว่าเป็นสูตรภัตตาคาร เขาบอกปกติที่อื่นเนี่ยให้ สิบ เต็ม สิบ แต่หลาย ๆ คนให้ของเฮียเนี่ย สิบเอ็ด เต็ม สิบ แต่หลากหลายเมนูอันอื่นก็แทบจะแบบไม่หลุดโผอ่ะ อร่อยทั้งนั้นเลย แวะมาทานกันได้
คุณแม่ยังไม่ต้องจบสิครับผมยังไม่ได้อิ่มเลย
แหมเจริญอาหารจริงๆ แม่ให้ลูกกินต่อ แต่ที่แม่บอกว่าจบเนี่ยแม่หมายถึงขวดเดียวที่ช่วยดูแลเหงือกและฟันอย่างอ่อนโยน ด้วยสูตรสมุนไพรจากธรรมชาติกำจัดแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นปากด้วย Wonder Smile Bamboo Mouth Wash ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น ปากสะอาด มั่นใจตลอดวัน พร้อมยิ้มได้อย่างมั่นใจ สามารถสอบถามรายละเอียดและโปรโมชั่นดีๆได้นะคะ ตามช่องทางด้านบน อู้ ลิ้นติดโปรโกติดดาว สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช หลังจากที่ได้ชิมหลายเมนูของร้านเหล่ากุ้ยไปแล้ว ต้องบอกเลยนี่เป็นอีกร้านที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก จะจิ้มเมนูไหนนะคะ เขาก็ตั้งใจให้อร่อยทุกเมนู ยิ่งทำมาเป็นครอบครัว บรรยากาศของร้านบวกกับรสชาติที่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ดิฉันว่านี่เป็นอีกร้านอร่อยที่เราต้องยอมติดดาวให้จริงๆ ถ้าถามดิฉันว่าอยากชวนใครมาร้านนี้บ้าง ตอนนี้ก็นึกถึงแต่คนนี้คนเดียวเลยค่ะเนี่ยพี่โน่หนูว่าไม่อยากมีเส้นอะแล้วหนูไม่ได้คนเครียดนะ แต่เวลาหนูพูดถึงใครแล้วหนูตั้งใจหนูจะชอบขมวดคิ้วอย่างเงี้ย
คือพวกเราอ่ะนักแสดงหรือคนที่ทำงานอะไรที่มันเครียดๆอ่ะมันจะมักมีการขมวดคิ้วอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดริ้วรอยไอแนวนอนเนี่ยมันมีมันมีตัวแก้เยอะ
ไอ้ตามวัยนั่นแต่เนี่ย
แต่ไอแนวตั้งนี่ลำบากมากแต่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังปีนี้ผมห้าสิบเจ็ดนะครับพฤศจิกายนนี้ผมห้าสิบแปดแล้วถ้าเทียบกับเมื่อก่อนไปดูรูปผมเลย หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาทำสวนทำต้นไม้ตากแดดกินดื่มเที่ยวครบหมดทุกอย่างจนมีคนทักว่าเฮ้ยคุณนีโน่จริงป่ะเนี่ยทำไมตัวจริงไม่หล่ออันนี้คือสิ่งที่แบบทนไม่ได้จริงๆผมพูดกับผลิตภัณฑ์จากไทรลาจีน่ามาห้าปีกว่าแล้ว
เออ
ถ้าไม่ดีจริงผมไม่พูดแน่นอนผมไม่เอาชื่อเสียงผมมาแลกอย่างเด็ดขาดย้อนไปดูหน้าผมเมื่อก่อนจะรู้ว่าทำไมผมพูดให้เขาริ้วรอยมันเยอะขนาดนั้นน่ะผ่านมาห้าปีกว่าผมต้องดูโทรมแต่ทำไมผมดูดีขึ้นรู้กันอยู่แล้วว่าไทรลาจีน่าเนี่ยเขาเก่งเรื่องริ้วรอยแต่ตัวใหม่ของเราขออนุญาตนี่ครับตัวเก่าว่าดีอยู่แล้วตัวใหม่เนี่ยเขามีเอกลักษณ์เฉพาะคือ
ใช่
ไฟว์ ดี Matrix Color มันดียังไงช่วยเรื่องริ้วรอยแนวตั้งที่บอกกันเมื่อกี้นี่ครับหว่างคิ้วล่องปากล่องคางเนี่ยนะครับหรือจะเป็นริ้วรอยแนวนอนที่คุณมีปัญหากันแทบทุกคนเส้นหน้าผากตีนกาใต้ตาจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน สิบสี่ วันดูหน้าผมวัยห้าสิบเจ็ดไม่มีศัลยกรรมใดๆ
อืม
ผมไม่ฉีดไม่เสริมไม่เติมไม่ร้อยโปรวันนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มให้ของแถมเป็นตัวเด็ดล่าสุดแต่ต้องกดมาจองสิทธิ์ไว้ให้ทัน
โอ้
นี่ครับโทรมาตอนนี้เลยที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าแบรนด์นะครับผมจะให้แค่สองร้อยสายเท่านั้นสองกระปุกใหญ่ไม่พอเอาไปอีกสองพกพาและที่แน่ๆนี่
อุ๊ยลุ้นลุ้นลุ้นอะไรคะ
ของแถมวันนี้คือ
โอ้
โลชั่นน้ำหอมตัวใหม่ของเราครับโลชั่นบำรุงผิวห้าชิ้นเนี่ยจริงๆมัน หนึ่งหมื่น กับสี่ร้อยบาทวันนี้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อยากได้มากตัวนี้นะคะแล้วก็ต้องต้องรอนะ
เดี๋ยวดูสิ
ลุ้นมากๆนะ
เนื้อตัวใหม่เนี่ยนะครับมันซึมเร็วมาก
ใช่แล้วตั้งอย่างนี้ได้ด้วยง่ายฉันชอบการออกแบบเขามาก
หอมนะกลิ่นนี่ดูแพงมากเลยปกติหลอดเนี่ยเกือบพัน
นี่หอมจริง โอ
วัน้นี้เอาไปฟรีๆถ้าคุณจองแล้วตัดสินใจวันนี้เพราะฉะนั้นกดย้ำๆมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะ
นี่นี่นี่ ค่ะ
หรือ ไลน์ at Trilatina Brand สองกระปุกใหญ่สองพกพาหนึ่งโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วประเทศหลายคนในวงการใช้นะท็อป
และ โอ้ จริงหนูนับดูนะ
พรีเซนเตอร์ของเรานี่ หกเจ็ด คนเนี่ยนะทุกคนใช้อย่างต่อเนื่อง สี่ห้า ปีคนที่ต้องพูดถึงก็คือพี่หมูดิโลกปัจจุบันนี้อายุหกสิบแปดแล้วดูผลลัพธ์ขนาดนี้
แต่หลายๆคนที่จะเห็นนะเป็นพรีเซนเตอร์ของไตรลาจีน่าน้องปุ้ยพี่มนต์วัน
โอ้ปุ้ยนี่ก็สุดยอดแล้วเป็นคุณยายได้แล้วแต่ยังอ้อๆอยู่เลยอ่าอย่างคิมเนี่ยชัดเจน
ใช่ไหมฮะ ยายแล้วใช่ไหม ไอ้เจเจนนิเฟอร์ตอนแรกๆคิมเขาก็ซิมนะแต่พอตอนหลังใช้ขึ้นมานะตายแล้วตัวจะอยู่ๆกลายเป็นเจ้เป็นน้องไปแล้วอ่ะ
ซิม อายุเท่ากันกับพวกเราแหละห้าสิบเจ็ดนะแต่ยังดูดีอยู่เลยอ่ะอย่าลืมนะครับวันนี้ของแถมฟรีๆนะเอาไปเลยโลชั่นน้ำหอมรุ่นใหม่ของเราใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้ดีขึ้นด้วยสองกระปุกใหญ่สองพกพาหนึ่งโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวโทรมาตอนนี้เลยที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อืม ค่ะ
ไลน์ at Trilatina Brand นะครับ
อยากบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเป็นโปรเด็ดหนึ่งโปรที่เดนรออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นตัวแทนคุณผู้ชมขอโปรเพิ่มขอเวลาเพิ่มขออะไรเพิ่มก็ได้
อ่ะให้ตามอายุผมเลยผมให้ห้าสิบเจ็ดสายสุดท้ายหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ at Trylagina นะครับเพิ่มไปแล้วครับห้าสิบเจ็ดสายกับสองกระปุกใหญ่สองพกพาหนึ่งโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวห้าชิ้นจริงๆมัน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทวันนี้คุณจ่ายหรือจองในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรีบๆโทรเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ at Trylagina Brand
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โน่มากๆเลยขอบคุณนะพี่นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะทีมงานนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอ้อิ่มมากอ่ะผมชอบกินข้าวกับคุณแม่มากเลยนะทุกเมนูอร่อย
แออย่างนี้แม่จะอธิบายให้ฟังเขาบอกว่าไอ้การกินข้าวด้วยกันมันไม่ได้หมายความว่าเออเรากินข้าวพร้อมกันนะแต่เวลาที่เรากินด้วยกันนะเราแชร์ความรู้สึกดีๆกันเรามีความรักคุยกันนู่นนี่มีความสุขนั่นแหละเขาถึงเรียกว่าความสุขจากการที่เรามากินข้าวด้วยกันอ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราชวนคุณผู้ชมมากินข้าวด้วยกันนะคะกับรายการ
ลิ้นติดโปรโกติ
ลิ้นติดโปรโกติดดาววันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ อ่ะขอไปกินด้วยไหมลูก
เออได้ครับ